สำหรับสูตรนี้สามารถทาทั้งใบหน้าและลำคอ จะช่วยเรื่องลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และที่สำคัญจะทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใสและใครที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาและฝ้ากระนะคะต้องไม่พลาดคลิปนี้ค่ะหลังจากทำจะสังเกตได้ว่าผิวหน้าจะขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมแรกนะคะเราจะใช้เป็นผงใบบัวบกสามารถใช้เป็นผงใบบัวบกหรือใช้เป็นใบบัวบกที่มาปั่นแล้วสกัดเอาแค่น้ำเพราะว่าใบบัวบกมีกรดอะมิโนเบต้าแคโรทีนและเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวยังจะช่วยเรื่องต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาให้ค่อยๆตื้นและจางลงค่ะและสำหรับตัวใบบัวบกจะช่วยเรื่องการลดการอักเสบของสิวลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยค่ะ เราจะใช้เป็นผงใบบัวบกประมาณ 1 ช้อนชา ต่อไปเราจะเติมน้ำผึ้งนะคะเพิ่มความเนียนนุ่มให้แก่ผิวประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ สำหรับน้ำผึ้งนะคะจะช่วยเรื่องการลดการอักเสบของผิวด้วยนะคะผสมต่อไปเราจะเติมน้ำมะนาวสดลงไปนะคะสำหรับน้ำมะนาวนะคะเขาจะมีกรด AHA จะช่วยการผลัดเซลล์ผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นและยังจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ใช้น้ำมะนาวสด 1 ช้อนชานะคะหรือใครที่จะใช้เป็นวิตามินซีเข้มข้นก็ได้ค่ะส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะกับโยเกิร์ตนะคะเราจะใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะเพราะว่าโยเกิร์ตจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มและก็ชุ่มชื้นขึ้นด้วยค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันสำหรับสูตรนี้สามารถทาทั้งใบหน้าและลำคอสำหรับสูตรนี้เพื่อนๆสามารถหาเวลาว่างมาทำได้นะคะและสูตรนี้นะคะล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะมาทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะเวลามาร์กอะค่ะให้มาร์กทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะและสำหรับสูตรนี้สามารถทำเว้นวันหรือ 2-3 วันครั้งก็ได้ค่ะถ้าอยากให้เห็นผลอย่างชัดเจนแม่นายแนะนำให้ทำอย่างต่อเนื่องและทำเป็นประจำนะคะความเห็นผลของเขาก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะและสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ